สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงตัวผู้เล่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันในศึก เอ เอฟ เอฟ ช่วงต้นเดือนหน้านะครับจะพบกับทีมชาติติมอร์เป็นแมตช์แรกในวันที่แปดธันวาคม ตอนนี้ครับกระแสข่าวก็ออกมาเยอะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวผู้เล่นของเรา ซึ่งทางโค้ชมาซาดะอิชิจะประกาศรายชื่อ นักเตะทีมชาติไทยชุดลุย เอ เอฟ เอฟ นะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับคือวันอังคารที่จะถึงนี้ แต่ว่านะครับ เราก็ ต้องมาลุ้นช่วยกันแหละครับเพราะว่าที่ผ่านมามันปรากฏเด่นชัดนะครับถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยว่า ถ้ามีตัวผู้เล่นในลักษณะไหนเนี่ย มันจะทำให้ทีมชาติไทยเราแสดงศักยภาพออกมาดีที่สุด ซึ่งโดยปกติแล้วศักยภาพทีมชาติไทยตอนนี้นะครับ ก็เป็นที่หวั่นเกรงนะกับบรรดาชาติอาเซียนพอสมควร แต่นะครับในภาพมุมมองที่อิชิเนี่ย ได้ใช้เกม เอ แมท นะครับเป็นการทดลองตัวผู้เล่น มันทำให้ระบบทีมชาติไทยเราเนี่ยในสายตาของ แฟนบอลนะครับที่กำลังเชียร์บอลอยู่รู้สึกเป็นห่วง เพราะว่า ต้องยอมรับครับในนัดเจอเลบานอนกับในนัดที่เราเจอกับสปป.ลาวเนี่ยเราใช้ตัวผู้เล่นใหม่จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับผมเคยพูดมาหลายคลิปแล้วว่าตัวแกนหลักนี่สำคัญอย่างยิ่งครับ แกนหลักที่ถ้าคลิปนี้จะพูดตามมุมมองในสายตาผมนะ โอกาสนะครับที่อิชิจะใช้ผู้รักษาประตูคือกรกฎพิพัฒน์นัดดานะมีสูงครับ เพราะว่าเขาถูกเรียกติดทีมมาหลายครั้งแล้วหลายทัวร์นาเมนต์ และผมคิดว่าน่าจะเป็นอนาคตที่อิชิวางไว้นะครับว่าจะให้ผู้รักษาประตูคนนี้เป็นผู้รักษาประตูในอนาคต ซึ่งปฏิวัติคำไหมยังติดภารกิจนะครับกับทางสโมสรอยู่ไม่สามารถจะเข้ามาเป็นมือหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ทางด้านนะครับแผงหลังของเราเนี่ย คิดว่านะ ทางนิโก้นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยจะกลับมาเป็นวิงแบ็กให้เราอยู่แล้วครับในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้ส่วน นะครับเซนเตอร์ แดนหลังของเราเนี่ย จะพูดถึงพรรษาแล้วก็สุพรรณทองสงเนี่ย ผมคิดว่าก็เป็นผู้เล่นที่ดีครับ แต่ผมคิดว่ายังไม่ดีพอ เพราะว่าครั้งนี้เราจะขาดตัวผู้เล่นหลักอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเอเลียส ดอเลาะ ดังนั้นนะครับ การแข่งขันครั้งนี้ ถ้าจะให้เซฟนะ ผมคิดว่าน่าจะมีโจนาธานเข็มดีเข้ามาด้วยครับ โดยเงื่อนไขต่างๆนะผมคิดว่าโจนาธานเข็มดีน่าจะพร้อมในการที่จะมาแข่งขันกับทีมชาติไทยพอได้ ถ้าเกิดเราดึงโจนาธานมาเนี่ยตัวนี้อุ่นใจได้ครับ ผู้รักษาประตูกรกฎผมคิดว่าใช้ได้ครับ ก็ให้โอกาสน้องเขาในการที่จะ เก็บประสบการณ์ในการติดทีมชาติชุดใหญ่ แล้วก็แดนหลังถ้ามีโจนาธานเข็มดีผมโอเคเลย ส่วนทางด้านฝั่งซ้ายนะ ที่เราทดสอบศาสลักษณ์และหลายๆคนมานะครับ ผมคิดว่านะตัวผู้เล่น ที่หลายๆคนอาจจะทั้งชอบและไม่ชอบนะครับ แต่ผมคิดว่าเควินดีโรมรัมเนี่ย ถ้าดึงมาเพื่อเกตการนี้นะฮะก็น่าจะเหมาะสมเพราะว่ามันเป็นศึกศึกใหญ่ศึกสำคัญ ถ้าได้เควินมาเล่นคนละด้านกับนิโคลัสมิเกลสันเนี่ย ทีมชาติไทยเราจะมีลักษณะการบุกการรุกนะครับได้ยอดเยี่ยม แล้วก็ทาง นิโก้นี่ขาดไม่ได้เลยครับเพราะว่านิโก้เป็นตัวจักรสำคัญนะในการสร้างสรรค์เกมรุกทางด้านฝั่งขวากับขวา และนิโก้เองเป็นตัวสำคัญมากในการกลับลงมาในการเล่นเกมรับนะ ในการตัดบอลในการที่จะ ทำเกมรับกับคู่ต่อสู้ที่มีการบุก ที่ค่อนข้างที่จะดุดันเนี่ย นิโก้สามารถลงมาช่วยได้เยอะครับ ถ้าเกิดมีโจนาธานเข็มดีนะ ยืนอยู่ฝั่งซ้ายและมีนิโก้อยู่ฝั่งขวาเนี่ย ผมคิดว่าอุ่นใจได้ นะครับที่เหลือเป็นสุพรรณทองสงหรือพรรษาก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมคิดว่านิโก้ กับโจนาธานนี่ขาดไม่ได้เลยสำหรับทีมชาติไทย สำหรับแดนกลางนะครับ วิลเลียมไวเดเชอร์ผมคิดว่าเขาเป็น นักเตะที่น่าสนใจมากในแดนมิดฟิลด์ แต่นะครับเขายังไม่ใช่มิดฟิลด์ที่จะเป็นลักษณะห้องเครื่อง เป็นใจเป็นหัวใจสำคัญของทีมในแดนกลางเนี่ยยังไม่ได้ครับ เอกนิษฐ์นะครับ ก็ยังไม่ถือว่าคือเอกนิษฐ์เขาจะเป็นลักษณะแนวรุกนะครับ อยู่ในแดนรุกแต่เขายังแสดงผลงานได้ไม่ดีนัก ซึ่งโค้ชมาซาดะอิชิชอบจะให้เอกนิษฐ์ไปอยู่บริเวณริมเส้น ซึ่งในใจผมจริงๆนะผมผมชอบเห็นเอกนิษฐ์อยู่ตรงกลาง แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ ถ้าเราได้พี่ตังนะสารัชอยู่เย็นมาอยู่ตรงกลางจะเซฟมาก จะอุ่นใจเลยครับ อุ่นใจได้ทั้งทีมเลย จะดีมากดีน้อยผมไม่รู้แหละ ไม่ใช่ผมหัวโบราณเลยทั้งสิ้น แต่การนี้นะ เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้ถ้าท่านคิดว่ามันสำคัญเนี่ย การมีพี่ตังเนี่ยจึงสำคัญอย่างยิ่งครับตรงแดนกลางเนี่ยถ้าเราไม่ได้วีระเทพป้อมพันธ์มาเราต้องมี นะครับนักเตะอย่างพี่ตังมายืนตรงนั้น ซึ่งจุดนี้เรารอฟังนะ ที่ผมพูดมาแล้วนะกองหลังเนี่ย ผมปรารถนาจะได้ยินชื่อของโจนาธานเข็มดี นิโก้เนี่ยได้ยินอยู่แล้ว เควินได้ยินอีกก็ดีครับ จะเป็นอะไรก็ช่างเรื่องเควินเนี่ย ขอให้มาเถอะครับเพราะว่าตอนนี้ชาติต้องการแล้ว แล้วบริเวณแดนมิดฟิลด์เนี่ย มีตั้งหลายตัวครับ แต่ผมคิดว่านะตัวที่เราจะพึ่งได้และทำให้ทีมชาติไทยเข้ารูปเข้ารอยมากที่สุดคือสารัชอยู่เย็นครับ ถ้าเราไม่ได้วีระเทพป้อมพันธ์มาสารัชอยู่เย็นต้องมาครับ เพราะว่าใน แอล พี Bank Cup เนี่ยเรามีวีระเทพป้อมพันธ์นะ แดนหลังเรามีโจนาธานเข็มดีคู่เอเลียสดอเลาะนะ เราถึงสามารถเอาชนะเวียดนามได้ดูดีๆนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ แอล พี Bank Cup ที่เวียดนามสู้เราไม่ได้ยิงเราไม่ได้เลยเพราะ วีระเทพป้อมพันธ์เอเลียสดอเลาะและโจนาธานเข็มดีครับปราการเราเนี่ยแข็งมาก จังหวะบอลเราเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะเข้มแข็ง ทำให้เวียดนามตัวเก๋าว่าทำอะไรเราไม่ได้ตัวนี้เข้าไปแก้เกมกันอยู่เนี่ย ทั้งโอนตัวผู้เล่นบราซิลต้องไปเก็บตัวที่เกาหลี ครั้งนี้ถ้าเราอ่อนลงกว่านี้โอกาสที่เราจะพลาดมันมีสูงมาก นะครับตอนนั้นเรามีนิโก้ด้วย ค่อนข้างจะดีเลยครับทีมที่ไปแข่งแข่ง แอล พี Bank Cup เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วแดนกลางเราถ้าเราขาดวีระเทพไปเราต้องมีพี่ตังครับ แดนหลังเราต้องมีโจนาธานไม่มีไม่ได้ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าเราขาดเอเลียเอเลียสตอลอไปเนี่ย โจนาธานต้องมาแล้วครับ ถ้าจะเอาจริงเอาจังนะครับถ้าจะไม่พลาดนะ ส่วนบริเวณแดนรุกนะผมยังเห็นแพทริกกุตตับสันสำคัญอยู่ เพราะว่าเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ เขาจะไม่สามารถเล่นเดี่ยวๆได้กับทางสุพนัทเหมือนตา สุพนัทเนี่ยความจริงแล้วเขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้านะ สุพนัทเหมือนตาเนี่ยถ้าออกไปเล่นบริเวณริมเส้นเนี่ยจะเล่นได้ดี นะครับด้านข้างแต่ถ้ามายืนตัวเป้าแล้วเนี่ยผมคิดว่า มันต้องมีจังหวะให้เอกสุพนัทวิ่งครับ ให้เขายืนเฉยๆรอยิงอ่ะผมไม่ค่อยเห็นสุพนัททำได้หรอก ส่วนมากแล้วจะเป็นลักษณะการเลี้ยงเข้ายิงหรือการชาร์จเข้ายิงครับ เป็นลักษณะที่เขามีการเคลื่อนที่ก่อนที่เขาจะยิงประตู ดังนั้นตัวเป้าที่แท้จริงน่าจะเป็นแพทริกกูตับสันจากนาราขับญี่ปุ่นเนี่ยควรจะเรียกตัวมา และอีกคนหนึ่งครับ ถ้ามาเติมแล้วผมคิดว่าน่าจะดีก็คือนักเตะจากการท่าเรือครับ เขาคือบดินทร์ผาลานี่แหละครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเราเนี่ย กำลัง top form ซึ่งตอนนี้บริเวณแดนหน้าแดนรุกเรายังขาดนะครับตัวกระชากลากเลื้อยตัวล็อกบอลเนี่ยอย่างบดินทร์ผาลาเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะมาสร้างสีสันบริเวณแดนรุก เพื่อจะสร้างเสริมโอกาสในการทำประตูให้เพิ่มมากขึ้น ตรงนี้จำเป็นครับ ถ้าผมได้ยินชื่อนักเตะที่ผมกล่าวถึงมานะ ให้เพื่อนๆสบายใจได้ว่า เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้เราผ่านแน่ นะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับ คือตรงกลางอ่ะจำเป็นจะต้องมีพี่ตังครับ ไม่มีไม่ได้เพราะนักเตะที่มีอยู่ตอนนี้บริเวณแดนมิดฟิลด์ไม่มีตัวไหนเป็นตัวห้องเครื่องเลย ถ้าเราขาดวีระเทพนะ แล้วแดนหลังเนี่ยจากการขาดเอเลียสตอลอเนี่ยมันจะต้องมีโจนาธานเข็มดีครับไม่มีไม่ได้แล้ว แล้วถ้ากราบซ้ายที่เราแก้ไม่หายสักทีถ้าได้เควินดีโรมรัมมาผมคิดว่าน่าจะดีขึ้น ตรงจุดนี้ผมอาจจะ พูดในลักษณะมุมมองผมนะในคลิปนี้ต้องยอมรับนะมุมมองผมจะเป็นแบบนี้หรือไม่เป็นก็ได้แต่ถ้าในแนวความคิดของผมนะต้องแบบนี้ครับ บดินทร์ผาลาต้องเข้ามาแล้วเบนเดวิสต้องเข้ามาแล้วครับนักเตะแบบกระชากลากเลื้อยต้องเข้ามาแล้วครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าบริเวณมิดฟิลด์แดนรุกเราเนี่ยไม่ได้ทำเกมเลย เพราะว่าเราขาดนักเตะที่จะเชื่อมเกมบริเวณนั้นครับ ส่วนสุพนัทเหมือนตาเนี่ยผมคิดว่าไม่คืนไม่ไม่ควรจะยืนตัวเป้าควรจะเอาแพทริกกุตับสันมายืนตัวเป้าเหมือน แอล พี Bank Cup จะได้ผลมากกว่า นะครับส่วนสุพนัทเหมือนตาลงเป็นตัวจริงเหรอครับแต่เอาไปเอาไปอยู่ตรงข้างข้างๆหน่อย เอกนิษฐ์ปัญญาควรจะมาอยู่ตรงกลางครับไม่ควรจะอยู่กับกับข้างนะ อันนี้เป็นมุมมองของผมนะ ส่วนอิชิจะทำอย่างผมว่าหรือเปล่าผมไม่รู้นะนะครับเล่าให้เพื่อนฟังว่าถ้าได้ยินชื่อนักเตะเหล่านี้นะสบายใจได้ครับ แต่เบนเดวิสเนี่ยเรายังไม่เห็นฝีเท้าในนามทีมชาตินะแต่อยู่ในสโมสรเขาเล่นได้ดีครับ และอาจจะเข้าขาได้ดีกับไวเดเชอร์ด้วยเพราะเป็นนักเตะที่มีวัยใกล้เคียงกัน สไตล์บอลใกล้เคียงกัน ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการจัดตัวผู้เล่นผมคิดว่านะเราอาจจะได้เห็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์นะเราเห็นอาจจะเห็น นะครับชื่อของศูนย์หน้าอย่างกอล์ฟนะครับอย่างปีโป้ก็ได้ใครจะรู้ครับ ถ้าได้สองคนนี้มาเนี่ยก็ระเบิดเถิดเทิงเหมือนกันแหละ เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้นะก็ลุ้นแล้วกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วมันควรจะแบ่งครึ่งนะ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย แน่นอนครับ เอ เอฟ เอฟ มีคะแนน ranking ฟีฟ่าให้ครับแต่มีน้อยครับ อาจจะคะแนนหรือสองคะแนนครับถ้าเราชนะนะ แต่เราห้ามแพ้แล้วกัน มันจะมีผลต่อเราไหมนะครับมีครับแต่มีไม่มาก มีประมาณเท่ากับเราแข่ง International A Match ในหนึ่งเดือน อ่าหนึ่งเดือนเราแข่งได้สองแมตช์ทั้งทัวร์นาเมนต์นี้ ถ้าเราทำได้ดีก็จะประมาณที่เราชนะสองแมตช์ใน International A Match แต่มันจะมีผลต่อนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็น record เกี่ยวกับเรื่องวงการฟุตบอลอย่าง ของฟีฟ่าในทัวร์นาเมนต์ FIFA Day ไหม ไม่ใช่ครับมันไม่มีครับ ก็มีผลทางด้าน ranking ฟีฟ่าแต่มันมีไม่เยอะครับ ดังนั้นนะครับการแข่งขันครั้งนี้เราจะไปปล่อยไม่ได้เราจะต้องลงลงเล่นในลักษณะที่ดีที่สุดเต็มที่ที่สุด กรณีที่มีคะแนน ranking ฟีฟ่าไม่เกี่ยวกับว่าสโมสรจะปล่อยตัวหรือไม่เพราะฟีฟ่าเขาไม่มีกฎบังคับครับมันไม่ใช่ FIFA Day ตรงนี้เราต้องแยกออกให้ขาดออกจากกันเลยครับ ดังนั้นนะครับเราจะดูฟุตบอลเนี่ยจริงๆแล้วผมอยากจะพูดอย่างนี้นะว่า ทีมชาติไทยเนี่ยเราจะลงเล่นในลักษณะใดก็ตามแต่เนี่ยอย่างไรผมก็ให้กำลังใจครับ และผมเข้าใจเสมอว่าทำไมเรามีทีมในลักษณะที่ยังไม่เต็มทีม ตรงนี้ผมเข้าใจได้ แต่ผมเห็นใจเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ที่ยังไม่ไม่ ไม่มีความสุขกับการดูบอลที่ ไม่ได้เห็นพี่เจไม่ได้เห็น หลายๆคนมาลงสนามเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกค้างคาใจ แต่ครั้งนี้นะครับผมคิดว่านะเราต้องเข้าใจได้ นะครับเพื่อระบบของทีมชาติไทยทุกอย่างแหละครับผมว่ามันมันไม่ควรจะมีปฏิกิริยาลบใดๆทั้งสิ้นนะ ตรงนี้นะครับ ผมก็เหมือนท่านท่านก็เหมือนผมนี่แหละ หัวใจผมไม่ต่างจากท่านหรอกครับ ท่านรู้สึกยังไงผมก็รู้สึกเหมือนท่านนั่นแหละ นะครับท่านต้องอดกลั้นได้นะ ท่านท่านต้องสามารถทำใจเป็นนักกีฬาได้นะครับ ผมก็อยากเห็นนะผมอยากเห็นทุกคนนะโขอุ้มลงมานะเจลงมาตรงกลางเออแล้วอีกคนครับ ถ้ามีชื่อของสุประโชคสารชาติอีกคนหนึ่งเข้ามาในทีมนี้นะใน เอ เอฟ เอฟ เนี่ย สบายใจได้อีกคนหนึ่งครับ แน่นเลยครับแดนหน้าเราจะแน่นขึ้น จุดนี้เนี่ยถ้ามีชื่อสุประโชค บดินทร์ผาลา มีชื่อของเจ้ากอฟชื่อของปีโป้นะครับ มีชื่อของโจนาธานเข็มดีมีชื่อของ อ่า นักเตะอย่างตัง นะครับสารัชอยู่เย็นเนี่ย ผมคิดว่าอาเซียนเนี่ยสะเทือนแน่ครับ จะเตรียมมาก็เตรียมมาเลยครับแต่ถ้าเรามีแค่นี้แหละ ไม่ต้องถึงขั้นมีพี่อุ้มมีพี่เจหรอก เอาที่ผมว่านี่แหละ นะครับถ้ามีถ้ามีสุประโชคเข้ามานะ นะครับมีบดินทร์ผาลามีตรงกลางมีพี่ตังด้านหลังมีโจนาธานเนี่ย ขวามีนิโคลัสมิโคสันซ้ายมีเควินดีโรมรับนี่ลองดูสิครับ ลองดูสิครับ เอาเท่าที่มีนี่แหละ ผมคิดว่าดึงได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีชื่อใครเซอร์ไพรส์มาอีกหรือเปล่าแต่ในเกม เอ เอฟ เอฟ ไม่ควรจะมีเซอร์ไพรส์แล้วครับ ไม่ควรจะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ขอให้เป็นเอราวันกาดิเย่เถอะถ้าจะเซอร์ไพรส์แต่เซอร์ไพรส์นักเตะที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อหรือว่านักเตะที่เป็นตัวรองๆไปจะมาดูตัวผู้เล่นหยุดเซอร์ไพรส์ได้แล้วครับ <laughs> ควรจะเอาตัวที่ที่แฟนบอลเขาเรียกร้องได้แล้วนะครับเอาพูดตรงๆเลยแฟนบอลเขารักใครนะเรียกมาได้แล้วครับตอนนี้ มันมันถึงเวลาโชว์เลยครับหมดเวลาลองแล้วนะถ้าพูดตรงไปตรงมานะ ผมเข้าใจแฟนบอลทุกท่านครับผมเองก็อยากจะดูเหมือนท่านนะ ดูเหมือนกันแต่ผมทำรายการผมพูดแบบ อยากที่ผมอยากไม่ได้เพราะว่าถ้าพูดไปเนี่ยมัน มันเอฟเฟกต์มันสูงนะมันไม่คุ้มค่าแล้วมันจะทำให้วงการฟุตบอลปั่นป่วนนะ ไม่จำเป็นครับตอนนี้เราหยุด เราหยุดแนวคิดที่มันจะทำให้เกิดความปั่นป่วนเราช่วยกันประคับประคองไปดีกว่าครับ ผมเชื่อนะวันที่ยี่สิบหก การประกาศรายชื่อของอิชิเนี่ย ผมคิดว่าจะต้องมีบางอย่างให้เรายิ้มแน่นอน ผมเชื่อว่าในทีมเราที่เราสามารถเรียกตัวได้เท่าที่มีผมคิดว่ามีดีพอนะ มีดีพอที่จะเข้าไปร่วมการแข่งขันครั้งนี้และได้ผลงานคือ สามารถลุ้นแชมป์ได้เลย นะครับเรามาร่วมใจกันให้ทีมกำลังใจทีมชาติไทยและรอฟังประกาศรายชื่อร่วมกันครับว่าจะมีใครติดทีมชาติไทยชุดนี้บ้างครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระต้องกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์